เจนเดินทางท่องเที่ยว camping แบบนอนในรถในวันหยุดสุดสัปดาห์ เป็นการผจญภัยเล็กๆ ที่เจนมักจะไปเพียงคนเดียว กับเจ้ารถตู้เล็กทาโกะไดฮัตสุ S221V ทริปนี้เจนจะพาทุกคนไปตั้งแคมป์ในที่ที่หนึ่งที่เหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่กลางป่าดงดิบ มีลำธารเล็กๆ ซึ่งเกิดจากตาน้ำธรรมชาติ ไปนั่งแช่เท้าในลำธารให้เย็นกายสบายใจ ฟังเสียงธรรมชาติ ทำเมนูอร่อย สัมผัสความชุ่มฉ่ำของสายฝนที่ทำให้ทริปนี้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ที่ที่เจนกำลังพูดถึงอยู่นี้คือ ไร่อุณาโลม จังหวัดชัยภูมิ
เป็นทางการ ตอนนี้บรรยากาศข้างนอกแบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยนะ ไม่มีแดดเลยนะคะ และแล้วฝนก็ตกจนได้นะคะ นี่คะขับมาที่อุณาโลมแคมป์นะคะบอกว่า 1.5 กิโล แล้วก็เราก็จะเลี้ยวเข้าตรงนี้ เป็นทางเล็กๆอ่ะ โอเคนะคะ มีป้ายขับเข้ามามีป้ายเล็กๆตรงนี้ เมื่อกี้ขับเลยไปแล้ว เราเห็นป้ายก่อนทางลัดไปด้านหลังขุนน้ำลาว รู้สึกได้ของความเย็นเลยอ่ะ มีป้ายอีกแล้วให้เลี้ยวซ้ายใช่ไหม ไร่อุณาโลมทางลัดไปทางด้านหลังของน้ำผุดทับลาวนะคะ เจนถ่ายไม่ทัน ลองขับตามป้ายมาก่อนนะ เห็นแวบๆไร่อุณาโลมเดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่า ให้ไปทางไหน จากป้ายด้านหลังนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนทิศนะคะ ไปตรงนู้น ตอนแรก GPS พาไปที่น้ำผุดทับลาวนะ แล้วเจนก็มองไม่เห็นทางที่จะไปต่อนะ เจนก็เลยออกมาแล้วก็ตามป้ายนะคะ มาเรื่อยๆนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อ โอเค ที่จอดรถ ไร่อุณาโลมตรงนี้ โอเค มาถึงแล้วไร่อุณาโลม อ๋อ ไร่อุณาโลมมันก็จะอยู่ด้านหลัง น้ำผุดทับลาวนะคะ โอเคโหบรรยากาศร่มรื่นมาก นี่นะคะ ทุกคนคะตอนนี้เจนก็มาถึงที่ไร่อุณาโลมแล้วนะคะหรือว่าอุณาโลมแคมป์นะคะก็กว่าจะมาถึงก็หลงทางไปเยอะเหมือนกัน <laughs> อาศัยว่าตามป้ายเอานะคะเพราะว่าตาม GPS รู้สึกว่าจะมาไม่ถึงนะก็คือให้สังเกตป้ายระหว่างทางนะคะก็จะมีป้ายเล็กๆในหมู่บ้านนะคอยติดเป็นระยะค่ะแล้วก็ได้จอดริมน้ำแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ในลำธารเนี่ยก็จะมีเป็นแบบเป็นม้านั่งให้นะคะสำหรับใครที่จะมาเที่ยวที่นี่นะก็คือสามารถมานั่งหย่อนเท้าแล้วก็สั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจนขอจัดแจงเข้าของซะก่อนนะคะ เดี๋ยวเจนจะเอาโต๊ะไปตั้งสำหรับการทำอาหารอยู่มุมนู้นนะคะเพราะว่าพื้นเรียบตรงข้างตรงใกล้ๆรถเนี่ยมันค่อนข้างแคบนะก็เดี๋ยวไปตั้งตรงนู้นเนาะ ก่อนอื่นขอนั่ง แช่เท้าในน้ำนี่ โอเค นี่แหละที่ใฝ่ฝันเลยเอาเท้าแช่น้ำนะคะ น้ำก็เย็นสบายเลยแหละแต่ว่าแช่นานๆก็มีหนาวเหมือนกันนะเจนก็สั่งหมูมะนาวนะคะจากทางไร่นะและที่นี่ก็มีบริการอาหารเครื่องดื่มด้วยนะคะขอทานรองท้องก่อนนะคะเดี๋ยวก็มาทำมื้อเย็นกัน แซ่บมากเลย <coughs> น้ำจิ้มแซ่บมาก ตอนนี้เริ่มมีเสียงแมลงเสียงแบบกบเขียดเริ่มร้องกันระงมแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นแต่ว่าบรรยากาศคือมืดมากเพราะว่าฝนนะคะมีฝนมันก็อากาศตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าอบอ้าวนิดๆแต่ในความอบอ้าวก็มีไอเย็นเหมือนกันนะตอนแรกนะเจนกะว่าเจนจะมาเล่นน้ำนะคะเพราะว่าอากาศร้อนมากแต่ปรากฏว่าฝนตกว่าพอฝนตกเนี่ยอากาศมันก็เริ่มเย็นนะแล้วเจนก็เริ่มกังวลแล้วเพราะว่าเจนเอาผ้าห่มมาผืนเดียวนะคะเป็นผ้าห่มบางๆเดี๋ยวก็ไม่มีเสื้อกันหนาวด้วย <laughs> ด้วยความที่ว่าเราก็อยากจะมาสัมผัสไอเย็นแบบว่าคลายร้อนเนาะแต่ไม่คิดว่ามันจะแบบเย็นจนเกือบหนาวนะคะตอนนี้ตอนกลางคืนเนี่ยอากาศน่าจะเย็นมากๆอะแล้วตอนนี้ก็อากาศก็คือแบบว่ามืดอะเพราะว่าที่นี่นะคะต้นไม้สูงมากเหมือนป่าดงดิบเลยอะ เพราะว่าพอเขาเกิดแล้วเนี่ยแต่ละต้นเนี่ยการที่เขาจะสูงเพราะว่าเขาพยายามที่จะขึ้นไปรับแสงข้างบนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่ข้างล่างเนี่ยก็คือเขาก็จะโดนต้นไม้ใหญ่อะปกคลุมแล้วก็ไม่โดนแสงมันก็จะทำให้โดยธรรมชาติของเขาเนี่ยก็ต้องทำตัวให้สูงขึ้นไปนะเพื่อที่จะไปรับแสงข้างบนนะคะก็จะเหลือพวกต้นไม้ต้นเล็กๆที่อยู่ข้างล่างที่อาจจะไม่ได้ชอบแสงแดดนะก็เป็นต้นไม้ในร่มนะคะ เป็นบรรยากาศที่เหมือนเราอยู่ในป่าเลยอะแล้วก็มีลำธารเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วเหมือนเท่าที่เจนดูนะเหมือนกับปริมาณน้ำเขาก็จะมีอยู่เท่านี้เป็นปริมาณที่แบบว่าพอดีสำหรับการเขาแช่น้ำเนี่ยอาจจะนั่งแช่น้ำแต่ไม่ใช่แบบว่าเล่นแบบว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดีอะแล้วก็น้ำก็ใสด้วยนะคะข้างล่างก็จะเป็นหินเนาะถ้าเดินเนี่ยอาจจะต้องแบบใส่รองเท้าเดินนะไม่งั้นหินบาดเท้านะ ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ นี่เจนไปได้ item ใหม่นะคะเป็นชั้นลิ้นชักแบบนี้นะคะก็สามารถทำให้เจนเนี่ยเก็บอุปกรณ์แคมป์ได้อย่างเป็นระเบียบประมาณนึงเลยนะคะเจนก็พยายามที่คืออยากจะเก็บอุปกรณ์แคมป์ไว้ในรถตลอดนะคะแล้วก็เลือกที่มีน้ำหนักเบานะเพราะว่าเจนชอบลืมของ เจนก็เลยอยากจะแก้ปัญหาด้วยการที่เก็บไว้ในรถตลอดนะคะ ก็ไปเจอชั้นตัวนี้นะคะ เจนได้มาจากร้าน B2S นะเขาลดราคาพอดี 299 บาทนะคะ ก็แบ่งการที่มันแบ่งเป็นชั้นๆแบบนี้มันทำให้เราเก็บของเป็นสัดส่วนได้เนาะเจนก็จะเก็บพวกแบบถ้วยชาม แก้วน้ำแก๊สกระป๋อง มีของกระจุกกระจิกที่เราจำเป็นต้องใช้อ่ะ ทุกอย่างมันจะอยู่ในนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วชั้นตัวนี้ก็คือแบบพอดีเป๊ะเลยนะคะ ก็ยังเหลือพื้นที่ข้างบนตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็สูงกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นมันจะไปติดขอบอ่างล้างหน้าตรงนี้นะคะแอบไปซิงค์นะด้านล่างตรงนี้เนาะก็พอดีเลยนะคะ แล้วเจนก็จะปิดม่านไว้แบบนี้ แล้วตอนนี้เจนก็ย้ายอุปกรณ์ทุกอย่างเข้ามาอยู่ในรถแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะทำอาหารในรถเลยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศข้างนอกมันค่อนข้างที่จะมันมืดนะคะ แล้วมันก็มีแอบบังเวงนิดนึงนะมันเข้ามาอยู่ในรถดีกว่าอุ่นใจกว่านะคะ เติมความสดชื่นหน่อย ก็ล้างมาแล้วแหละนะ One more time. เปลือกกุ้ง เอาเส้นมาม่าลงไป เราจะลวกไวๆนะคะ เราจะมาลวกหมูนะคะ ลวกหมูให้สุก แล้วก็ทั้งหมดลงไปนะคะ เปิดอย่างนี้เลย ต้องเผ็ดหน่อยนะคะวัตถุดิบเราเยอะ อุ๊ย <laughs> เผ็ดไปไหมเนี่ย ข้าวคั่วก็จะ ช่วยทำให้หอมขึ้นนะคะ ใส่เย ยอะๆได้เลย แล้วก็มะนาว คลุกเคล้าส่วนประกอบให้เข้ากันนะคะ จ้าดา และมื้อเย็นก็พร้อมแล้วนะคะ ตั้งชื่อว่าเป็นอะไรเดี๋ยวอันลาบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ เต็มชามเลยอะ <laughs> จะกินหมดไว้เนี่ยคิดว่าเตรียมวัตถุดิบมาไม่เยอะนะ แต่ว่าทำไปทำมาก็เยอะอยู่ดีนะคะอ่ะเดี๋ยวมาทานกันเลยค่ะ มาม่ารสแซ่บ รสลาบจัดจ้านมากๆ รสแซ่บมาก เป็นเมนูที่ ลองไปทำตามได้นะคะ ก็คือเหมือนเราปรุงลาบนี่แหละ แต่ว่าใส่เป็นเส้นบะหมี่กึ่งแล้วก็เนื้อสัตว์ตามชอบเลย ตอนนี้ข้างนอกฝนตกนะคะ แล้วก็ ตกแบบน่าจะตกแบบว่าระดับปานกลางนะ ค่อนข้างไปทางหนักนะคะ คืนนี้คงจะหลับสบายเลยค่ะ อุ๊ยเสียงฟ้าร้องด้วย ตอนนี้ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ <laughs> อากาศเย็นสบายเลย สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนเช้านี้อากาศหนาวเย็นมากๆเลยนะคะมันเกินคาดมากๆเลยอะนะคะแล้วก็ตอนนี้คืออากาศหนาวค่ะไม่ได้เอาที่วัดอุณหภูมิมานะไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะแบบ20 ต้นๆนะคะอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะตอนนี้เมื่อวานก็คือตกแบบเกือบทั้งคืนเลยอะก็คือบรรยากาศตอนนี้ก็คือชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะกับบรรยากาศของป่าที่นี่เหมือนเราอยู่ในป่าเลยอะเหมือนอยู่ในป่าดงดิบเลยนะคะต้นไม้เขียวชอุ่มต้นสูงใหญ่มากๆเลยมีเถาวัลย์มีอะไรอย่างเงี้ยให้ความรู้สึกที่ว่าเราเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งเลยนะแล้วก็ตอนนี้โชคดีที่นักท่องเที่ยวน้อยด้วยนะคะแล้วตอนนี้ก็ตอนเช้าคือเงียบมากใครที่จะมาที่นี่นะคะเจนแนะนำถ้าเป็นไปได้นะให้มาวันธรรมดาค่ะเดี๋ยวเช้านี้เจนจะทำกาแฟนะคะแล้วก็ทำ เมนูง่ายๆสำหรับมื้อเช้านะคะแล้วก็น่าจะทานในรถเลยเพราะว่าอากาศหนาวค่ะไปอยู่ข้างนอกนี่คือไม่ไหวอ่ะแล้วก็แอบมียุงด้วยแต่ว่าเดี๋ยวทานกาแฟเดี๋ยวไปทานด้านนอกนะคะตรงริมธารนะคะเดี๋ยวเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ นี่ดริปกาแฟ โอ้โห ต้นไม้ใหญ่มาก ตกใจ น้ำใส ก่อนที่เจนจะมาที่นะคะเจนได้ดูคลิปช่อง Viewfinder นะของคุณฟูรินะคะเจอเหมือนกันเลยค่ะฝาเบียร์นะคะอยู่ในเนี่ย เยอะเหมือนกันนะแล้วนอกจากในลำธารแล้วก็ด้านบนด้วยนะคะยังไงก็ฝากด้วย อย่าแบบมักง่ายนะทานแล้วก็แบบเปิดแล้วก็ทิ้งอะไรอย่างเงี้ย ช่วยกันดูแลความสะอาดหน่อยเป็นชิ้นเล็กๆเองอะแล้วก็ทางที่เนี่ยเขาก็จะมีถุงพลาสติกให้ลูกค้าด้วยเวลาทานอาหารเสร็จแล้วก็ทิ้งลงถุงพลาสติกแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมาเก็บนะคะ อย่าทิ้งเรี่ยราดแบบนี้เลยเนาะนะคะฝากด้วยนะไม่ว่าจะไปที่ไหนขยะของเราที่เราไปเอากลับมาทิ้งนะคะหรือว่าทิ้งในที่ที่เขาจัดเตรียมเอาไว้ให้เนาะ เพื่อที่สถานที่มันจะได้สวยงามให้คนอื่นได้มาท่องเที่ยวกันนะ
How many smiles does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone, before you get to meet someone like you?
เดี๋ยวเช้านี้เจนจะทำไข่น้ำนะคะแล้วก็จะใส่บะหมี่ซองเล็กๆเข้าไปด้วยนะคะถ้าจะทานไข่น้ำอย่างเดียวก็แบบกลัวไม่อยู่ท้องเนาะ แล้วโรยข้างบน แล้วก็เจนจะใส่กระเจี๊ยบเขียวด้วยนะคะ เจนไปอ่านเจอมาว่ากระเจี๊ยบเขียวเนี่ยมีประโยชน์เกี่ยวกับการเคลือบกระเพาะเคลือบลำไส้นะคะ เขาจะมีเมือกไอ้เมือกตัวนี้มันจะช่วยไปดักจับไขมันนะ แล้วก็ช่วยขับถ่ายด้วย น่ากินเลยกินสดก็ได้นะตัวนี้ หรือว่าเราจะลวกก็ได้นะคะ ปึ๊บลงไป ใส่ผักที่เหลือลงไป ปรุงด้วยผงปรุงรสของเขา เดี๋ยวใส่น้ำปลาเพิ่ม แล้วก็ขอผงนัวหน่อยนึง โอเค ไข่น้ำของเราก็พร้อมรับประทานแล้วนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเปล่าเอ่ย <laughs> ไม่เห็น โอเค ข้อดีของการไม่ได้กางออนนี่แล้วก็ไม่ได้เอาของลงจากรถนี่ก็คือเราสามารถที่จะแบบว่าเดินทางกลับได้อย่างรวดเร็วนะ ไม่ต้องเสียเวลาเก็บของมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก่อนกลับก็อาจจะต้องเก็บของให้เข้าที่เข้าทางก่อนไม่งั้นก็จะล้มระเนระนาดนะ เสียงแมลงเสียงนกร้องตอนเช้าอ่ะแบบเสียงเพราะมากอ่ะเหมือนเสียงที่แบบเสียงมันเพราะจนนึกว่าเปิด sound effect นะคะแต่จริงๆไม่ก็คือเป็นเสียงธรรมชาติเลย ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ถูกใจสายแคมป์แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายกางเต็นท์หรือว่าเป็นรถบ้านนะ รถนอนนะคะ รถ camper car เนี่ยก็มีที่จอดเหมือนกัน ที่นี่ค่าบริการ 150 บาทนะสำหรับใครที่แบบว่าจะมากางเต็นท์จะมานอนมา camping นะคะ มีบริการอาหารเครื่องดื่มด้วยสำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมมาก็สามารถที่จะใช้บริการของทางอุณาโลมแคมป์ได้นะคะ มีจุดต่อปลั๊กไฟ ห้องน้ำก็ใช้ได้นะคะ ห้องน้ำแยกชายหญิงนะ ห้องน้ำก็จะแอบอยู่ไกลนิดนึง ถ้าดูจากระยะจากจุดที่เจนจอดเนี่ยเจนว่าน่าจะประมาณ150 เมตรนะคะ 150 เมตรถึงจะได้อุ๊ยตอนนี้แมงเม่าเต็มเลย แมงเม่าบินว่อนเลยค่ะทุกคน เหมือนบินเข้ามาในรถด้วยเนี่ย หรือว่าฝนจะตกอีก หรือมันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากฝนตกเหรอ โหบินเต็มเลย
ที่นี่สวยงามเหมือนภาพฝันที่เป็นจริง เจนได้แต่นั่งนิ่งมองความเป็นไปของธรรมชาติรอบตัว ไม่อยากจากที่นี่ไป แต่ชีวิตคนเรามีทั้งสิ่งที่อยากทำและจำเป็นต้องทำ เราคงเลือกทำในสิ่งที่อยากทำอย่างเดียวไม่ได้ เพราะชีวิตจะสมบูรณ์แบบได้ ก็ต้องมีความสมดุล มีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไป แต่เราจะต้องหาสมดุลนั้นให้เจอ การออกเดินทางท่องเที่ยว ช่วยรักษาสมดุลชีวิตของเจนเอาไว้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่แคมป์หน้า Camping on Wheels แคมป์ติดล้อ
How many smiles does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone, before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go on when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Come take my hand, you're all that I have now. I won't let you go, 'cause I found all the answers in you. Ooh, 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 ooh. Take me away. I'm okay if I got you. We don't have to stay. We can do what we want to. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me.